ยิ้มยิ้ม
มันกำลังตื่นเต้น
คิดท่าไว้เพื่อน
มันจะมองคนรัก มายืนเกะกะเขาจะมองคนรักเอ้า เราก็ลืม
เออยิ้มโนล่างาม
เฮ้ยบัวบัวบัว ไอ้บอก
<laughs> พี่นี
มันจะซ้อมรำอยู่ เออกระแดะไว้ลูกกระแดะไว้ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานเออ
เยอะเยอะ
ขาเกียร์แล้วเนี่ย
ขาเกียร์มันต้องมีเพื่อนด้วยเนี่ย
เกียร์หาหอยมาลูก
<laughs>
เจอ คุณละอายเล็บเท้าเพื่อนเด้
เดินเหมือนกระเทยเลย
เฮ้ยให้อัดวิดีโอไม่ให้มองหนุ่ม
เอาเหรอ
เออโนรากันแตะแตะ
ทำท่าโคโยตี้ไหนโดราน่ะนะ
ไม่ใช่โนรากินนารี กินนารีมีปีกอ่ะ แล้วโนรา
โอ๊ยบังร้าน
อย่าบังนะหลานน้อยมีสองคนน่ะ
โนราไม่มีปีกกินนารี กินนารีกินนารีนี่กินนารีมีปีก กินนารีมีปีก
บ้ามันดู อ๋อมันจะเป็นนางรำเหรอเนี่ย
รอแท้บักลา
จะเป็นนางรำ รถติดถนนเสียใจด้วยกลับหลังรถ
ไปเลยกลับเลยกลับเลย
รถมันเหลียวบางหน้า
อืมใส่
เมื่อกี้
เออ
ตามอยู่ขับมาแซง
ใส่โอ้
มึนด้วยสอบตรงนี้
มันจอดแล้วมัน
อ๋ออันนี้ยังมีมารยาทหน่อยตอนพวกนั้นเราต้องหลบรถนะ อันนี้เรายังมันมีโอเค
ถอยถอยถอย
โอ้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 
คุยเลยไม่ต้องหันหลังกลับ
โนราดีใจดีใจ ดีใจ
กูยังไม่ได้เอฟซีเลยกูไม่มีเวลา
เออ นอนเขาทำงานดึกไงเขาเลย เกิดแล้วเว้ยเกิดแล้วเว้ยพี่ฉัน
เกิดตั้งนานแล้ว
วิดีโอมีแต่เสียงคนอัดนี่
เอาลงได้ให้มันหน่อย
เริ่มอะไรวะ
โจนัสบอกการแจ้งอย่างนี้สวยกว่าข้างในอีก มันอื้อ
จากคนที่ไหน
เออ
หัวไม่ยอม
สวยแท้วะ
เขาเบิ่งกันอยู่บ้านเนาะ
คือเอวดีแท้วะ
นะถ้าผัวเราได้จริงๆเลย
เออ
คนกันเลย เป็นนางแบบเป็นเด็กเด็ก ยาง
พี่น้องลุงแนมนางรำบ่แม่นแนมพี่น้อง ดูมันมองน้ามันโอ้ยอันเด้ถ่ายเอาหลานก่อนเออ ไปใกล้ๆหลานเนี่ยเออนั่นน่ะ
หลานก่อน โอ้ยจะอ้าปากค้างเลย
เอาพ่อมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นน่ะ
เฮ้ยมึงหันมาคุยกับปากมึงก็หันมองแล้ว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่พ่อมึง
แซวเลยแซว
ปวดแขน
ใจไม่ขัดหรอก ยาวมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
นาน
นาน7 นาทีอ่ะ
ที่เรารำกัน7 คนถ้ารำเพลงยาว
ไม่เพลงอัปสราน่ะเพราะ
ยาวเกิน ใช่ รำ7 คนถ้าเพลงยาวนี่เมื่อยใช้แต่ขาตรงนี้
เพลงอันนั้นมันไม่
ยาวหรอก ไม่ มันเดียวนะ
จะเข้าแล้วเหรอ โอเค เสร็จแล้ว
ทำภาพนี้ด้วยดิ
ไหว้ โอเค